กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับวันนี้ตาชัยส่ายมาชมความงดงามที่โกสุมพิสัยเมืองคนดี วนอุทยานโกสัมพีลือเรื่ององค์พระมิ่งเมืองศักดิ์สิทธิ์งามจับจิตเมืองกุยเป็นคำขวัญของอำเภอโกสุมพิสัยครับจะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศความงดงามของประเพณีบุญ เดือน6หรือบุญบั้งไฟขอฟ้าขอฝน นะครับจะงดงามขนาดไหนติดตามรับชมในวันนี้ครับ เบิ่งความงดงามของประเพณีบุญบั้งไฟครับ และก็ความม่วนซื่นของพี่ของน้อง ลุงป้าน้าอาที่เข้ามาร่วมประเพณีในมื้อนี้ และถือเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนไปแล้วนะครับ ของประเพณีบุญบั้งไฟเบิ่งความสนุกสนานครับ และที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์นะครับ เป็นโรงเรียน ระดับมัธยมต้นและก็มัธยมปลายครับเบิ่งความสวยงามของน้องๆครับ และสีสันต่างๆของคณะกลองยาวของทางโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ครับ และต่อไปก็เป็นขบวน แห่บั้งไฟนะครับ ที่งดงามที่ตาชัยเห็นงดงามเหลือเกินครับ และก็ มี พญานาคนะครับพ่นน้ำและที่ท่านผู้ชมมองเห็นตอนนี้ก็คือผาแดงนางไอ สวยงามเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเห็นประเพณีไทยที่ ยังคง ยึดถือปฏิบัติกันมากันอย่างยาวนานครับ รุ่นสู่รุ่นเลยก็ว่าได้ครับเบิ่งความงดงามของ รถแห่บั้งไฟครับ งดงามเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วครับโอ้บอกบ่ถูกครับ สวยงามตระการตาจริงๆครับ ของชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาชัยยายส่าย เอาไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นช่องน้อยๆเดินทาง แนะนำแหล่งท่องเที่ยวตลอดประเพณีวัฒนธรรมไทย สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนให้ได้เห็นความงดงามของประเพณีไทย ต่อไป เบิ่งความงดงาม ของขบวนต่อไปครับ ความงดงามสมกับผู้เฒ่าโบราณโบราณได้กล่าวไว้ว่า อย่าสิไลถมถิ่มมูลมังแต่ครั้งเก่า อย่าได้ลืมฮีตเค้าผู้เฒ่าเพิ่นสั่งสอน หลอนว่ากายภายหน้าคะนิงหาสิได้จ่ม กายไปไสบ่ม้งสิคืนเค้าเก่าเดิมเท่านั้นแหละพี่น้อง ผญาเตือนสติเตือนใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเอามาขบคิดซอยกัน ประกอบกับชมบรรยากาศงามๆของบุญบั้งไฟ บุญเดือน 6 ของชาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ้ย ความงดงามเหล่านี้จัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือน 6 นะครับ เป็นช่วงขอฟ้าขอฝนของประเพณีคนอีสานบ้านเฮาครับ ฮีต 12 คอง 14 ที่ยึดถือปฏิบัติอัตลักษณ์ของชุมชนกันมาอย่างยาวนานครับ เบิ่งความงดงามมุมสูงอีกมุมหนึ่งครับ ของขบวนแห่บั้งไฟ ที่งดงามเหลือเกินครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่คือรถแห่ของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่นำมาแห่ร่วมกันกับขบวนแห่บั้งไฟของมื้อนี้ของชาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ และที่ท่านผู้ชมมองเห็นตอนนี้ก็คือคุ้มเกาะแก้วครับ เบิ่งความงดงามของคุ้มเกาะแก้ว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ ของรถแห่บั้งไฟอันงดงามตระการตา สวยเหลือเกินพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอ้าวในมื้อนี้ ด้วยความสามัคคีเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญครับพี่น้องเอ้ย ความงดงามของท้าวผาแดงและนางไอตลอดขบวนฟ้อนที่งดงามเหลือเกินของชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นบุญประเพณีเดือน 6 หรือบุญบั้งไฟครับพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ เบิ่งความงดงามของน้องๆที่ตั้งใจนะครับ อากาศวันนี้แดดก็ร้อนเหลือเกิน แต่ความงดงามของประเพณีไทยยังงดงามและยั่งยืนเสมอครับ ความงดงามของประเพณีไทยที่หาชมได้ทุกช่วงเทศกาลนะครับ คนไทยเฮานี่มีประเพณีฮีต 12 คอง 14 ทั้ง 12 เดือนครับ ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้เห็นความงดงามของประเพณีไทย ความงดงามต่อไปคือความงดงามของโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ดูความงดงามของขบวนแห่ เป็นความงดงามที่สวยเหลือเกินครับท่านผู้ชม เห็นแล้วก็โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจครับ เห็นประเพณีบุญที่สืบสานประเพณีกันมายาวนานครับ ซึ่งประเพณีชาวอำเภอโกสุมพิสัยได้จัดขึ้นทุกปีครับ ในประเพณีบุญเดือน 6 ความสนุกสนานม่วนซื่นหัวแซวในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟ ขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลครับพี่น้อง สุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง สำหรับมื้อนี้ตาชัยจบด้วยความงดงามของนางรำปิดท้ายขบวนเพียงเท่านี้ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ